คือให้แอนเล่าความจริงได้ใช่ป่ะ
ความจริงเลยคุณแม่
มันจะเป็นการงัดกันนะสิ <laughs> คือด้วยความที่เทรนเนอร์เป็นฝรั่งเนาะทางแล้วเราก็เทรนเนอร์คนเดียวกัน
อ่า อ่า
แล้วฝรั่งก็บอกว่าเทรนเนอร์ก็บอกว่า you นัด I นัด you เนี่ย6โมง AM นะ
ค่ะ
6 AM
อ่า
ก็คือ6โมงเช้า ส่วน JJ เจมส์จินัด 6 PM
อ่า6 โมงเย็น
6โมงเย็นแต่ JJ อ่ะ
อ่า
ก็คือดูเวลาผิดเข้าใจ AM PM ไม่ถูก ก็เลยมาในคลาสเดียวกับแอน
เออ อ๋อ
พอมาในคลาสเดียวกันก็ชนกันเทรนเนอร์ train แอนอยู่แอนก็งงอ้าวเจมโผล่มา ก็เลยต้อง train คู่กัน แล้วเขาก็แก้เขินด้วยการลง
อ๋อ
IG แล้วก็โทษว่าแอนเนี่ยลากเขามาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สร้างเรื่องเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อันนี้คือเรียกว่าเป็นการบ่ายเบี่ยงโบยให้เราเลย
เป็นการโบยให้เราเห็นเลยค่ะ
แล้วพี่
แอนก็เลยบอก AM กับ PM มาแยกให้ออก แล้วก็เดือดร้อนแอนแทนที่แอนจะได้เล่นคลาสนั้นเต็มเต็มร้อยก็ต้องมาแชร์เวลากับ
เออ
you อะไรเงี้ยฝรั่งเขาก็เกรงใจเอ้ย
เออ
โค้ชเขาก็เกรงใจว่าเอ๊ะจะไล่กลับก็สงสารมาต้องไกลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้หุ่น
ความจริงอยู่ตรงนี้
ความจริงอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่ว่าหุ่นเขาดีมากนะคะ เขาออกกำลังกายแบบ
เออ
ในเวลา2เดือนเขาลดน้ำหนักไปได้เยอะมากก็ PT ก็ชมอะค่ะหมายถึงโค้ชก็ชมว่าแบบเออเขาเป็นคนมีวินัยมากอะไรเงี้ย
ลีนมากเลยตอนนี้เนาะ
lean มากตอนนี้ก็เลยกลายเป็นหล่อหุ่นดีไปเลยอะไรเงี้ย เป็นเรื่องเป็นราวจริงๆแล้วมีลูกชายค่ะ
เป็นเรื่องเป็นราว
มีลูกชายเพิ่มหนึ่ง
เออ
มาหนึ่งมีสมาชิกมาที่บ้านหนึ่ง
เออ
น้องแอนดี้ค่ะ ก็เป็นสุนัขพันธุ์
เออ
Border Collie
อ่า
ค่ะ ก็ ไปรับจากฟาร์มเขาค้อมา แล้วก็ไม่เคยเลี้ยงหมาเลยก็เป็นครั้งแรกที่เลี้ยงตอนแรกคุณเอก็แบบมองมองงงๆ
อ่า เออ
แต่พอตอนเนี้ยคุณเอเนี่ย เอาขึ้นห้องนอนก่อนแอนอีกคือเอาแอนดี้ไปนอนด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ทิ้งเรา
คือหมายความว่า เรายังไม่ถึงขั้นเอาสุนัขแบบว่ามานอนด้วย เพราะเรารู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะกวนเวลานอนเราอะไรเงี้ย แต่คุณเอเขาก็เอาไปเลยเขาก็เอาไปอยู่กับเขาเลยอะไรเงี้ยคือติดหนักกว่าแอนอีกอะค่ะก็เป็นเรื่องราวที่ดีที่แอนได้เขามาอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้มีลูกมีอะไรเป็นคนนะเป็นน้องหมา
อ๋อไม่ได้มีลูกเป็นคนค่ะ
เออ
ไม่ไหวค่ะ ไม่มีลูกแน่นอนค่ะ ชีวิตนี้ไม่มีโอกาสแล้วจบแล้วค่ะ เดี๋ยวรอเลี้ยงลูกคิมเบอร์รี่เลี้ยงลูกเจมส์ดีกว่า
เนาะเลี้ยงหลานดีกว่า
เลี้ยงหลานดีกว่าค่ะ
อย่างตัวพี่แอนเองอยู่วงการมานานน้องๆอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราทำงานกับน้องๆเป็นผู้จัดด้วยน้องๆปรึกษาเราหรือขอคำแนะนำไหมคะว่าทำยังไงวางตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่แอน
มีค่ะก็มี ตอนที่เขายังเด็กกันกว่านี้ค่ะเขาก็จะปรึกษาแต่พอเขาอยู่กันไปสักพักหนึ่งอ่ะเขาก็จะมีวิชาแล้วแล้วก็จะรู้ว่าจะต้องอยู่ยังไง ก็มีแค่ช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะของสมมติอย่างคิมหมากอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนที่เขายังวัยรุ่นยังเด็กใหม่ๆ อย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีมาถามบ้าง หรืออย่างนักแสดงที่ใหม่กว่านั้นในตอนนี้เดียน่าหรืออะไรเงี้ยในตอนที่เขายังเป็นเด็กน้อยก็มีถามบ้าง แต่ว่าพอหลังจากนั้นพอเขาเจนโลกเจนสังคมเองแล้วเนี่ยเขาก็อยู่ได้แล้วค่ะ
ก็ปล่อยแล้วคือให้เรียนรู้เองได้แล้ว
ก็ปล่อยแล้วใช่แล้วก็เด็กเด็กเขามีการปรับตัวที่เร็วกว่าเราด้วยซ้ำเขาโตเร็วกว่าในยุคที่เราโตมาอีก เราเด็ก 90 ยังโตช้า แล้วก็คิดอะไรยังช้ากว่าเด็กสมัยนี้ที่เขา survive เองเก่งมากค่ะ
เอ อย่างพี่แอนเองอยู่ในวงการมาก็คือเห็นความเปลี่ยนแปลงมาเยอะมากปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปยังไงบ้างพี่แอนคะ
มันก็เปลี่ยนอย่างที่บอกว่า เวลาเรา success หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ เหมือนพลุอะค่ะมันดังอยู่แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันมีพลุดวงใหม่เกิดขึ้นมาเราก็จะวาบหายไปคือมันเกิดขึ้นเร็วและก็ดับไปอย่างรวดเร็วคือแล้วก็เกิดขึ้นเร็วแล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็วความหมายในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าดับศูนย์อะไรอย่างนั้นนะคะคือหมายความว่า มันเทียบเคียงได้ถึงความผิดพลาดด้วยถ้าเราทำผิดหรือเราตัดสินใจว่ารับงานนี้ผิดแต่มันแป๊บเดียวมันก็ชำระล้างตัวเองได้เราเกิดใหม่ได้ถ้าเรา set up ใหม่อะไรเงี้ยคือมันเป็นโอกาสที่ดีอย่างสมัยก่อนทำอะไรดังมันก็จะดังนานแต่เวลาจะร่วงก็ร่วงนานกว่าจะดันตัวเองขึ้นมาแต่สมัยนี้มัน up down เร็วมาก
เออ
ก็เลยเด็กรุ่นใหม่ก็จะมีความโชคดีกว่ารุ่นเราที่มีความตั้งตัวได้เร็ว
เออ
อะไรเงี้ยถึงแม้จะสะดุดหกล้มไปได้นิดหน่อยแต่เขาก็ up ขึ้นมาได้เร็วถ้าเขาปรับตัวทัน
กลับมาได้ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นความโชคดีต่างกันในยุคนั้นก็คือดังแล้วกินนานกว่าเท่านั้นเองแล้วก็คู่แข่งน้อยกว่าตอนนี้แค่นั้นเองค่ะค่ะ
เออ แล้วอย่างเจมส์จินี่พี่แอนไปโกรธแค้นแล้วเขาถึงหลอกเขาไปครับเพราะเห็นล่าสุดน้องเขาโพสต์ว่า เขาเรียกว่าการออกกำลังกายกลุ่มปรากฏว่าคือเจมส์มาโดนหลอก
คือให้แอนเล่าความจริงได้ใช่ป่ะ
ความจริงเลยคุณแม่
มันจะเป็นการงัดกันนะสิ <laughs> คือด้วยความที่เทรนเนอร์เป็นฝรั่งเนาะ
อ่า
แล้วเราก็เทรนเนอร์คนเดียวกัน
อ่า
แล้วฝรั่งก็บอกว่าเทรนเนอร์ก็บอกว่า you นัด I นัด you เนี่ย6โมง AM นะ
อ่า
6 AM
อ่า
ก็คือ6โมงเช้าส่วน JJ เจมส์จินัด
เออ
6 PM
อ่า6 โมงเย็น
6โมงเย็นแต่ JJ อ่ะ
เออ
ก็คือดูเวลาผิดเข้าใจ AM PM ไม่ถูกก็เลยมาในคลาสเดียวกับแอน
เออ อ๋อ
พอมาในคลาสเดียวกันก็ชนกันเทรนเนอร์ train แอนอยู่แอนก็งงอ้าวเจมโผล่มาก็เลยต้อง train คู่กันแล้วเขาก็แก้เขินด้วยการลง
อ๋อ
IG แล้วก็โทษว่าแอนเนี่ยลากเขามาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สร้างเรื่องเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อันนี้คือเรียกว่าเป็นการบ่ายเบี่ยงโบยให้เราเลย
เป็นการโบยให้เราเห็นเลยค่ะ
แล้วพี่แอนว่ายังไงคะ
ไม่ว่าไงหรอกจริงๆก็เราทำขำๆกันมากกว่าคือจริงๆแอนกับเจมออกกำลังกายกันปกติแทบทุกอาทิตย์อยู่แล้วแล้วก็มา
เออ เออ
join class กันเป็นเรื่องปกติ
เออ
เหมือนแบบเราเป็นสังคมของการออกกำลังกายตื่นเช้ามาแลกเปลี่ยนการทำงานกันคุยเรื่องงานกันคุยเรื่องสนุกสนุกกันเราแก๊งเราก็จะเป็นกลุ่มประมาณ1
ค่ะ
7 8 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็สนุกดี
อย่างนี้ก็ อย่างนี้ก็คือแซวเจมส์ได้ตลอดเลยใช่ไหมพี่แอนหลังจากนี้ว่า AM กับ PM แยกให้ออกนะ
แอนก็เลยบอก AM กับ PM มาแยกให้ออกแล้วก็เดือดร้อนแอนแทนที่แอนจะได้เล่นคลาสนั้นเต็มเต็มร้อยก็ต้องมาแชร์เวลากับ
เออ
you อะไรเงี้ยฝรั่งเขาก็เกรงใจเอ้ย
เออ
โค้ชเขาก็เกรงใจว่าเอ๊ะจะไล่กลับก็สงสารมาต้องไกลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้หุ่น
ความจริงอยู่ตรงนี้
ความจริงอยู่ตรงนี้ค่ะแต่ว่าหุ่นเขาดีมากนะคะ เขาออกกำลังกายแบบ
เออ
ในเวลา2 เดือนเขาลดน้ำหนักไปได้เยอะมากก็ PT ก็ชมอะค่ะหมายถึงโค้ชก็ชมว่าแบบเออเขาเป็นคนมีวินัยมากอะไรเงี้ย
ลีนมากเลยตอนนี้เนาะ
lean มากตอนนี้ก็เลยกลายเป็นหล่อหุ่นดีไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วถามถึงแฟนเราหน่อยค่ะพี่แอนพี่เอ
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดก็ลงอีกคนนึงมีแต่คนลงอะไรแล้วให้เป็นข่าวตอนนี้
ค่ะ
ที่บอกว่ามีสมาชิกปีนี้มีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคน
อ๋อ มีลูกชาย
คนก็ คนไปเข้าใจผิดกันไปใหญ่เลยตอนแรกตกใจพอเห็นแคปชั่นพี่เอ
โอ้โห อ๋อเหรอ เป็นเรื่องเป็นราวจริงๆแล้วมีลูกชายค่ะมีลูกชายเพิ่มหนึ่ง
เป็นเรื่องราว เออ
มาหนึ่งมีสมาชิกมาที่บ้านหนึ่ง
เออซึ่งลูกชาย
happy มาก
ชายก็คือ
แอนน้องแอนดี้ค่ะก็เป็นสุนัขพันธุ์
เออ
Border Collie
อ่า
ค่ะก็ ไปรับจากฟาร์มเขาค้อมาแล้วก็ไม่เคยเลี้ยงหมาเลยก็เป็นครั้งแรกที่เลี้ยงตอนแรกคุณเอก็แบบมองมองงงๆแต่พอตอนเนี้ยคุณเอเนี่ย
ค่ะ เออ
เอาขึ้นห้องนอนก่อนแอนอีกคือเอาแอนดี้ไปนอนด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ทิ้งเรา
ที่คือหมายความว่า เรายังไม่ถึงขั้นเอาสุนัขแบบว่ามานอนด้วยเพราะเรารู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะกวนเวลานอนเราอะไรเงี้ยแต่คุณเอเขาก็เอาไปเลยเขาก็เอาไปอยู่กับเขาเลยอะไรเงี้ยคือติดหนักกว่าแอนอีกอะค่ะก็เป็นเรื่องราวที่ดีที่แอนได้เขามาอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ไม่ได้มีลูกมีอะไรเป็นคนนะเป็นน้องหมา
อ๋อไม่ได้มีลูกเป็นคนค่ะ
เออ
ไม่ไหวค่ะไม่มีลูกแน่นอนค่ะชีวิตนี้ไม่มีโอกาสแล้วจบแล้วค่ะเดี๋ยวรอเลี้ยงลูกคิมเบอร์รี่เลี้ยงลูกเจมส์ดีกว่า
เนาะเลี้ยงหลานดีกว่า
เลี้ยงหลานดีกว่าค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ